ถ่ายมา เวลาเกลียวเสีย หนูเวลาเกลียวเสียเนี่ยหนูต้องมาย้อนมาเอามาไล่ฝั่งหนึ่ง เนี่ยฝั่งเนี้ย
อืม ไม่ตรง
ต้องไล่ให้ตรง
ไม่งั้นมันก็ขันไม่เข้า
ใช่เนี่ยไล่ฝั่งนี้เข้า ไล่ฝั่งนี้ย้อนกลับ เพื่อให้เกลียวมันคืนสภาพ เอาละไล่เกลียวเสร็จแล้ว ถอดออก
อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันก็จะมันก็เกลียว L เหมือนกันเหรอ
ใช่ L เหมือนกัน พอออกแล้วกลับมาใส่ใหม่ มันก็จะเข้าเกลียวก็ไม่เสีย นะ ต้องใส่ให้ตรงด้วย สำคัญ เข้าละ เนี่ย
อืมแล้วแรกมันไม่เข้าเลย
พอเกลียว ใช่ใช่ไอ้พอไล่เกลียวเสร็จแล้วเราขัน มันก็จะเข้าไม่ปีนเกลียว แล้วก็ ขันแน่นเลย แน่นละ สำคัญตัวเนี้ยตัว L ไหนว่าตัว L
เนี่ยตัว L นี่
ตัว L ตัว L ตัวเนี้ยต้องอยู่ข้างซ้ายตลอดเลยไปฝ่ายฝาปั๊บทีไป
น็อตมันคลายเหรอ
น็อตมันคลายได้ถ้าอยู่ ข้างซ้ายที่มีตัว L เนี่ยยิ่งถีบอ่ะมันเกลียวมันยิ่งขันเข้า
ยัง อ๋อ
มันก็จะไม่หลุด สำคัญต้องไม่ใส่ผิด L L คือซ้าย R คือฝา